เหน็ดเหนื่อยแล้วในระหว่างแห่งหนทางก้าวลงแล้วจากหนทางนั่งแล้ว บนแผ่นหินมีหลังแผ่นหนึ่งเข้าแล้วซึ่งฌานครั้งนั้นอันว่าโจรทั้งหลายมี105เป็นประมาณปล้นแล้วซึ่งบ้านตำบลหนึ่ง ผูกแล้วซึ่งห่อมีสิ่งของตามสมควรแก่กำลังของตน ถือเอาด้วยศีรษะไปอยู่ไปแล้วสู่ที่ไกลมีรูปของบุคคลผู้เหน็ดเหนื่อยแล้ว คิดแล้วว่าอันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้มาแล้วสู่ที่ไกลย่อมเป็น อันว่าเราทั้งหลายจากพักที่แผ่นหินมีหลังนี้ดังนี้ก้าวลงแล้ว จากหนทางไปแล้วสู่ที่ไกลแห่งแผ่นหินมีหลังแม้เห็นแล้วซึ่งพระเถระผู้มีความสำคัญว่า อันว่าส่วนนี้เป็นตอนย่อมเป็นดังนี้ ได้เป็นแล้วครั้งนั้นอันว่าโจรคนหนึ่งวางแล้วซึ่งห่อมีสิ่งของบนศีรษะของพระเถระอันว่าโจรอื่นอีกวางไว้แล้วซึ่งห่อมีสิ่งของพิงแล้วซึ่งพระเถระนั้น อันว่าโจรทั้งหลายแม้มี105เป็นประมาณ ล้อมรอบแล้วซึ่งพระเถระด้วยร้อย แห่งห่อมีสิ่งของทั้งหลายด้วยประการฉนี้ นอนแล้วแม้เองประพฤติหลับแล้วตื่นขึ้นแล้วในการเป็นที่ขึ้นไปแห่งอรุณ ถือเอาอยู่ซึ่งห่อมีสิ่งของของตนเห็นแล้วซึ่งพระเถระเริ่มแล้วเพื่ออันหนีไปด้วยความสำคัญว่า อันว่าอมนุษย์ดังนี้ครั้งนั้นอันว่าพระเถระกล่าวแล้วกับโจรทั้งหลายเหล่านั้นว่าดูก่อนอุบาสก อันว่าท่านทั้งหลายจงอย่ากลัว อันว่าเราเป็นบรรพชิตย่อมเป็นดังนี้อันว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นหมอบลงแล้วณที่ใกล้แห่งเท้าของพระเถระยังพระเถระให้อดโทษแล้วด้วยคำว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลายขอจงอดโทษเถิด อันว่ากระผมทั้งหลายเป็นผู้มีความสำคัญว่าต่อได้เป็นแล้วดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าเราจักบวชในสำนักของพระผู้เป็นเจ้าดังนี้อันโจรผู้เจริญที่สุดกล่าวแล้ว อันว่าโจรทั้งหลายผู้เหลือกล่าวแล้วว่า แม้อันว่าเราทั้งหลายจักบวชดังนี้ทั้งปวงเที่ยวเป็นผู้มีฉันทะเป็นอันเดียวกันเป็นขอแล้วซึ่งการบวชกับพระเถระ อันว่าพระเถระยังโจรทั้งหลายเหล่านั้นแม้ทั้งปวงให้บวชแล้ว ราวกาอันว่าสามเณรชื่อว่าสังกิจจะอันว่าพระเถระปรากฏแล้วว่า อันว่าขานุโกณทัญญะดังนี้จำเดิมแต่กาลนั้น อันว่าพระเถระนั้นไปแล้วสู่สำนักของพระศาสดากับด้วยภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ครั้นเมื่อพระดำรัสว่าดูก่อนโกณทัญญะ อันว่าอันเตวาสิกทั้งหลายอันเธอได้แล้วหรือดังนี้ อันพระศาสดาตรัสแล้วกราบทูลแล้วซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายได้ยินว่าอันว่าอย่างนั้นหรือ ดังนี้ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าข้าอันว่าอย่างนั้นอันว่าอานุภาพมีอย่างนี้เป็นรูปของบุคคลอื่นเป็นอานุภาพอันข้าพระองค์ทั้งหลายเคยเห็นแล้วย่อมเป็นหาไม่ได้